Pretty tree.
บรอนสันสวัสดีครับแล้ว
We gonna get some garlic.
Yeah.
Pretty tree. I wonder what kind of tree is it?
Bronson. Here.
That's a big doggy.
ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะบีมจะพามาหาเก็บผักอีกเนาะจ้ะ วันนี้บีมจะเก็บผัก เอ่อฟันสิงโตเนาะจ้ะเนี่ย บีมเห็นแล้วเนี่ย มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยเนาะจ้ะบีมยังไม่เคยกินเนาะจ้ะเดี๋ยววันนี้จะลองเก็บไปกินเนาะจ้ะ เรามาเก็บกันเลยเนาะจ้ะ นะจ๊ะ เขาบอกว่าแกงเหมือนเอาไปแกงเหมือนขี้เหล็กเนาะจ้ะอร่อย บีมเลยลองมาลองเก็บดูเนาะจ้ะ อืมต้นนี้ใหญ่มากเลยจ้ะ ผักฟันสิงโตที่บีมเก็บมานะจ๊ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยละเดี๋ยวบีมจะเอามา ลวกก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันขมเหมือนอ่าผักขี้เหล็กจะลองลวกก่อนแล้วค่อยเอาไปแกงเนาะจ๊ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเนาะจ๊ะ บีมก็จะแกงแบบแกงแกงป่าเนาะจ้ะใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่แคบหมูเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าจะอร่อยเหมือนแกงขี้เหล็กไหม มันไม่ขมมากเนาะจ้ะเพราะว่าบีมต้มน้ำออกแล้วน้ำหนึ่ง ถ้าใครชอบใส่กะทิก็น่าจะอร่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็อร่อยอยู่แต่ว่า บีมว่ามันก็ บีมก็ว่าแกงขี้เหล็กอร่อยกว่า แต่มันก็แทนกันได้อยู่นะจ๊ะ ขมๆหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดใครชอบขม ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งก็จะ แกงเลย ก็อร่อยอยู่เนาะจ้ะแทน แก้ขัดได้อยู่เนาะจ้ะแทนผักขี้เหล็กได้อยู่ แต่ถ้าเกิดใครชอบขมไม่ต้องต้มน้ำทิ้งเนาะจ้ะแกงเลย ก็คลิปนี้บีมก็ขอตัวไปก่อนนะจ้าเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ้ะบ๊ายบายจ้า